ไปพร้อม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันค่ะณตรงนี้ที่ปุ๊กกี้ยืนอยู่นะทุกคนบ้านนอกเข้ากรุงนะคะ วันนี้ก็จะพามา เดินเที่ยวห้างที่อันนี้เรียกว่า ชื่อเมืองว่า ลูกฟิกฮาเฟนนะคะ ทุกคนวันนี้มีโอกาสมาเดิน ช้อปปิ้งนะคะชมบรรยากาศ สวยๆนะคะ ก็เหมือนห้างแถวบ้านเราเดอะมอลล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีการ ตกแต่ง ช่วงงานเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ทุกคนก็จะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็จะมีการติดไฟประดับตกแต่งหลายๆอย่างนะคะ ก็เดี๋ยวให้มาเดินชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ จากที่ วิวสวยๆในชนบทวันนี้เราจะมาเดินในวิวในเมือง ดูบรรยากาศสบายๆนะช่วงหน้าหนาวนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหน้าหนาวนะทุกคน วันนี้ก็มาเดิน เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยน นี่เราจะได้รู้สึกไม่เบื่อนะคะ เราก็ มาเดิน ชมบรรยากาศใหม่ๆบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปพร้อม หนู มา สำหรับตรงนี้นะคะ ห้างตรงนี้ก็จะเป็น ครั้งแรกนะคะที่ ปุ๊กกี้ได้มีโอกาสมาเดินนะคะ ก็ เลยคิดว่าอยากจะนำ บรรยากาศสวยๆในช่วงของเทศกาลคริสต์มาส ในการประดับตกแต่งไฟสวยงาม มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราที่เมืองไทยก็จะ ประมาณเป็นห้าง อาจจะเป็นห้างเดอะมอลล์หรือซีคอนสยาม ประมาณอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการตกแต่งต้นคริสต์มาส สวยงามนะคะ แล้วก็ตระการตามากๆเลย สำหรับจาก ในบ้านชนบทที่ปุ๊กกี้อาศัยอยู่นะคะ ก็จะไม่มี ห้างใหญ่ ขนาดนี้นะคะ ก็เป็น ได้โอกาสดีนะคะ ก็เลย เก็บเอาบรรยากาศมาฝาก ทุกๆคนนะคะ ให้ได้รับชมแล้วก็เพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ ณ ตรงนี้ก็จะแน่นอนนะคะ ก็จะมีทุกอย่างครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมทุกยี่ห้อนะคะ แล้วก็ จะมี จุดต่างๆ เป็นจุดของเล่นเด็ก แล้วก็จุด รับประทานอาหารนะคะ เราก็อยู่จนมืดค่ำนะตรงนี้ ขากลับก็ถ่ายบรรยากาศช่วงกลางคืนมาให้ได้รับชมนะคะ ก็หวังว่า จะได้รับประโยชน์แล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ